ดร.ถามหน่อยไทยหลีกเลี่ยง ไม่เซ็นสัญญาสันติภาพได้ไหมได้ ทำไมถึงหลีกเลี่ยงได้ได้เหมือนกับกรณีที่เขมรเนี่ย นัดประชุม GBC และปรากฏว่าเขมรมันก็ไม่มา มันไม่สนใจ แต่ขณะเดียวกันตอนนี้มีการนัดประชุม แล้วก็โดยที่มีประเทศอเมริกาบังคับแล้วก็มีประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพ ก็จะใช้มาเลเซียอีกแล้วเป็นประธานอาเซียนอ่ะเป็นเจ้าภาพ ปรากฏว่าจะเซ็น นายกรัฐมนตรีเสียหนูจะเซ็น อ้างว่าเซ็นเพื่อสันติภาพ ขณะเดียวกันดินแดนยังไม่ได้คืนมานะขณะเดียวกัน อานช้างอานม้ามันก็ยังแห้มๆจะเอากลับอยู่นะขณะเดียวกันปราสาทตาควายเราเสียไปแล้วด้วยนะขณะเดียวกันบ้านหนองจานเรายังไม่ได้คืนมาทั้งหมดเลยนะ ขณะเดียวกันบ้านหนองหญ้าแก้วก็ยังไม่ได้คืนมาขณะเดียวกันไอ้ตรงบ่อนคาสิโนตรงจังหวัดตราดเราก็ยังไม่ได้คืนมาเลยนะ แต่ปรากฏว่าเราจะไปเซ็นสงบศึก สัญญาสันติภาพเขาเรียกว่าการเซ็นสันติภาพแปลว่าเซ็นสงบศึก เซ็นสงบศึกโดยที่ แผ่นดินมึงยังไม่ได้คืนมาเลยแต่เซ็นสงบศึกค่ะเอาละค่ะนายกรัฐมนตรีคนนี้ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกุลค่ะ แล้วเรื่องแผ่นดินแล้วเรื่องแผ่นดินรอก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องสันติภาพก่อนดังนั้นเรื่องแผ่นดินรอก่อน เรื่องหนองหญ้าแก้วหนองจานเรื่องหนองหญ้าแก้วหนองจานรอก่อนเพราะว่าตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องสันติภาพก่อน something like that ประมาณนั้น ถามว่าถ้าเกิดเราจะไม่ไปเซ็นได้ไหมได้ค่ะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีค่ะ เพราะว่าการเซ็นสันติภาพนั้นเราสามารถปฏิเสธได้โดยมีข้ออ้างว่าเราโดนรุกรานและปัจจุบันนี้ เราก็มิสามารถที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกเสียน้ำใจได้และขณะเดียวกันประเทศเขมรยังมิได้มีแนวโน้มที่จะสามารถทำให้พวกเราดำรงอยู่ซึ่งสันติภาพได้เพราะเขาก็ยังคงรุกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่เชื่อก็ไปดูนโยบายของทางฝ่ายความมั่นคงทหารทุกเหล่าทัพเขาจับมือกันหมด ว่าเขมรเนี่ยมันเจรจาไม่ได้เมื่อเขมรเป็นคนที่เจรจาไม่ได้แล้วนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลชุดนี้เราจะไปเซ็นสันติภาพเพื่อ เราจะไปเซ็นสันติภาพเพื่ออะไร คือเราจะไปเซ็นสันติภาพเพื่ออะไร เราจะไปเซ็นสันติภาพเพื่ออะไรก่อน ฮะ เราจะไปเซ็นสันติภาพเพื่ออะไรก่อน มันจะให้เราเนี่ยขนยุทโธปกรณ์ถอยออกมาก่อนมันฉลาดมันฉลาดมากและมันฉลาดมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วมันฉลาดมาตั้งแต่รัฐบาลเราชื่อเศรษฐาและฉลาดต่อมาเมื่อรัฐบาลเราชื่อแพทองธารหลังจากนั้นมันก็ฉลาดอีกเมื่อรัฐบาลของเราชื่อว่าอนุทินซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในรัฐบาลเดียวกันมาตลอดในระยะเวลา2 ปีกว่านี้ ส่วนรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนี้เกินกว่าครึ่งอยู่ในรัฐบาลตั้งแต่สมัยเศรษฐาแล้วก็อยู่ในรัฐบาลตั้งแต่สมัยแพทองธารด้วย ทุกคนแจ้งเตือนอีกทีนะสำหรับ เรื่องเกี่ยวกับพระพันปีหลวงนะ เกี่ยวกับการสวรรคตนั้นนะคะ ปีนี้ทั้งปีนะคะมันก็จะเป็นปีที่ เราไว้อาลัย นะคะสำหรับพระพันปี พระชนมายุ 93 ชันษานะคะ
มีกระดาษ
ประกอบอาชีพกันได้ตามปกติ นะคะถึงแม้ว่าเราจะต้องมีการเอาไว้อาลัย นะคะความสุภาพของเรา ความ ระลึกถึงพระพันปีของเราความระลึกถึงคุณงามความดีของสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเนี่ยเราก็คือ แต่งดำบ้างแต่งสุภาพโทนสีสุภาพโทนสีสุภาพไม่จำเป็นต้องดำก็ได้นะคะ เขาแนะนำว่าสามารถโทนสีน้ำเงินโทนสีเขียวเขียวขี้ม้าโทนสีแบบ ดำหรือโทนสีเทาแล้วก็โทนสีขาวแค่นี้ก็เป็นสีสุภาพแล้วค่ะสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าสไตล์โทนสีสุภาพได้ค่ะและทำมาหากินตามปกติมีคอนเสิร์ตตามปกติจ้ะแล้วก็ทำมาค้าขายกันตามปกติเลยจ้ะนะคะโดยที่นะคะไม่ให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับจะต้องมา <coughs> ทำให้ <coughs> ประชาชนเนี่ยหยุดชะงักในเรื่องใดๆทุกคนใช้ชีวิตกันตามปกติ นะคะค่ะดิฉันก็จะใช้ชีวิตไปตามปกติให้ทุกๆคนได้เห็นกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องหยุด ในการดำเนินชีวิตตามปกติของคุณและเขาก็ไม่ได้ให้หยุดความบันเทิงเพียงแต่ให้อยู่ใน ความกาลเทศะ นะคะ ผับเอ่ยคอนเสิร์ตเอ่ยที่รับงานกันไว้ก็ไปเล่นตามปกติ แค่คุณแต่งตัวให้อยู่ในโทนที่คุณจะ มีกาลเทศะได้อย่างไรก็แล้วแต่คุณบางคนจะไม่มีกาลเทศะก็ตำรวจไม่จับไม่เป็นไร แค่มันอาจจะดูแปลกๆคำว่ากาลเทศะมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นวิถีมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์คำว่าวัฒนธรรมในการแต่งดำเพื่อไว้อาลัยอย่างเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมเป็นวิถีของประชาชนชาวไทยชาวสยามของเรา มันเป็นจุด ของทางด้านวิถีวัฒนธรรมของประเทศเรานะคะที่ประเทศอื่นเนี่ยจริงๆเขาก็มีนะเขาไปเฉพาะวันที่จะต้องไปส่งอะไรเงี้ยใส่ชุดดำวันเดียวอย่างเงี้ย แต่วันนี้ด้วยความที่ว่าท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและท่านเป็นคนที่สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติเยอะแยะมากมายเราสมควรที่จะมีกาลเทศะในการรำลึก นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นวิถีแล้วก็เป็นประเพณีในการที่จะรำลึกเดี๋ยวดิฉันจะนั่งจับตามองดูสสในสภาว่ามันจะใส่เสื้อส้มเข้าสภาไหม มึงเชื่อไหมว่าเดี๋ยวมันก็จะมีไอ้พวกแหกประเพณีใส่เสื้อส้มเข้าสภา มันจะมีประเภทเนี้ยมันจะประเภทเหลือขอเนี่ยจะมีมันจะมีไอ้พวกแหกประเพณีเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวดิฉันจะจับตามองดู ถ้าเกิดไม่ใส่โทนสุภาพขนาดไปสภาเนี่ยต่อให้มึงเนี่ย เป็นคนหยาบช้าแต่เวลาเข้าสภาเนี่ยเขาให้ใส่โทนสีสุภาพไอ้พวกนี้แม่งใส่แดงแป๊ดใส่ส้มแป๊ดไปเลยสุภาพมันความสุภาพของไอ้พวกนี้ชอบใส่ แดงแป๊ดส้มแป๊ดไอ้พวกนี้มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยอย่าไปถือสายายเสลิมเบอะนั่นเลย ยายป้าเจี๊ยบป้าจ่าป้าจ้วงที่โดนคดี112อ่ะ ไอ้พวกนั้นมันไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรหรอกมันไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่โศกอะไรกับเขาหรอกมันจะทุกข์จะเศร้าจะโศกอย่างเดียวเท่านั้นคือมันจะติดคุกแหล่ไม่ติดคุกแหล่ หลังจากที่มีคดีน่ะ ไอ้พวกนั้นไม่มีกาลเทศะหรอกอย่าว่าอะไรเลย อย่าว่าแต่มันจะมีกาลเทศะเลย มันไม่รู้จักสี่ไม่รู้จักแปด มันไม่รู้จักวัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีวิถีมันไม่รู้จักหรอก รอบที่แล้วก็แซะรอบหนึ่งรอบนี้มันก็แซะอีกมันเป็นสันดาน กะโหลกกะลาแก่แล้วก็ยังกะโหลกกะลาเป็นประมาณนั้นแหละ คำถามว่างบประมาณที่กองทัพได้รับตามปีงบประมาณสามารถใช้ได้วันที่1 ตุลาเป็นต้นไปใช่หรือไม่ครับใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นงบของปี69งบประมาณของปีถัดไปออกจากสภามาจะต้องใช้วันที่1 ตุลาของปี สมมุติว่างบปี69งบปี69ใช่ไหมก็จะต้องใช้ตั้งแต่1 ตุลาปี68สมมุติว่างบปี70ก็ต้องใช้ตั้งแต่1 ตุลาของปี69ครับ ท่านมัลลิกาท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อกรณีอดีตผบ.ตร.กรณีสวย จะรอดหรือไม่รอดคะไม่น่ารอด ทำไมล่ะอุ้ยถ้าจะรอดเนี่ยรอดตั้งแต่คณะอนุกรรมการฟันเนี่ย หลังจากนั้นไปขึ้นไปสู่กรรมการใหญ่ขึ้นไปสู่ปปช.ขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอดแต่ดิฉันทราบมาว่าตอนนี้ท่านก็ ร่างกายไม่ค่อยปกติแล้วสติสมาธิอะไรต่างๆไม่ค่อยปกติแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนนั่งเล่นหมากรุกอ่ะ คือได้ข่าวมาว่า อาการคนหลังเกษียณอ่ะ ตอนนี้มีอาการคนหลังเกษียณอาการไม่ค่อยเป็นปกติเหมือนสมัยเป็นผบ.อ่ะ อาการไม่ปกติมันเป็นยังไงอะดร.มัลลิกาอาการต้องกินยาทุกวันอะ อาการไม่ปกติ ทีนี้จะเล่าให้ฟังนะกรณีเรื่องเกี่ยวกับอดีตผบ.ตร.มันเกิดจากกรณีที่ เมื่อสมัยตำรวจทะเลาะกันน่ะมันก็จะมีทนายคนหนึ่งชื่อว่าทนายที่ติดคุกอยู่อ่ะ คนนั้นเนี่ย ทนายที่ติดคุกอยู่ชื่อทนายอะไรนะทนายตั้มแกก็เป็นทนายใช่ไหมแกก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานแกรวบรวมเต็มไปหมดเลยแกจะรวมจากใครก็ตามแต่แกก็รวบรวมปุ๊บและแกก็ไปยื่นร้องที่คณะอนุกรรมการ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้ ตอนนั้นตอนร้องเนี่ยผบ.ตร.ยังชื่อ คนนี้อยู่ต่อศักดิ์อยู่จากนั้นพอร้องเสร็จเนี่ยเรื่องมันก็คาอยู่อย่างนั้นแล้วทีนี้เธอรู้ไหมคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับเนี่ยมันเหมือนปปช.ตำรวจอะ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ถูกตั้งขึ้นตามกฎหมายพรบตำรวจ ยุคใหม่ ตอนสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมันจะมีพรบตำรวจถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลง ทำให้มี คณะกรรมการคล้ายๆกับคณะกรรมการตรวจสอบ ความผิดของตำรวจด้วยกันเองอ่ะ แล้วมันจะมีคนนอกตำรวจเกษียณแล้วอะไรต่างๆไปเป็นกรรมการและกรรมการชุดนี้คือกรรมการชุดที่พลตำรวจ คือพี่เรวัตกลิ่นเกษรน่ะเป็นกรรมการอยู่ด้วยจำได้ไหมเวลาฉันจะเชิญพี่เรวัตมานั่ง live talk อะไรเงี้ยจันทร์ถึงศุกร์เรวัตไม่ว่างวันเสาร์อาทิตย์เรวัตไปกาญจนบุรีเพราะฉะนั้นใครจะเชิญเรวัตไปออกรายการจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้เลยเพราะวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเที่ยงคุณเรวัตส่วนใหญ่จะมีงานประชุมเกี่ยวกับคณะกรรมการความประพฤติตำรวจ นั่นแหละค่ะคณะกรรมการชุดเรวัตนั่นแหละเป็นคนฟันธงว่า อดีตผบ.ตร.ท่านนี้ ตามหลักฐานข้อมูลแล้วปุ๊บเขาตรวจสอบจากอะไร เส้นการเงิน เขาตรวจสอบจากเส้นการเงินเส้นการเงินนั้นเนี่ยมันเป็นบัญชีเดี๋ยวนี้มันมีแบบการโอนออนไลน์อะเนาะเธอรู้ไหมการโอนออนไลน์มันเป็นหลักฐานหมดเลยอะ มันก็เลยเกิดการแบบบัญชีม้าบัญชีเมียบัญชีเมียบัญชีม้าบัญชีไอ้ที่เขาเล่ากันน่ะนะมันก็เลยกลายเป็นโยงกันไปหมดมันก็เลยกลายเป็นหลักฐานเขาก็เลยสรุปออกมาว่ามีความผิดจริง แล้วเดี๋ยวนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะต้องเรียกตำรวจอีกประมาณเกือบ200คนนั้นเนี่ยไปสืบสวนสอบสวนสอบปากคำซึ่งไม่แน่ใจว่าสอบไปแล้วหมดหรือยัง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปอย่างเช่น ถ้ามีความผิดเกี่ยวกับคดีเราต้องออกจากราชการก็ต้องส่งไปที่ปปช.หรือถ้าเกิดมีความผิดต้องติดคุก ก็จะต้องส่งไปที่ศาล คดีอาญาหรือถ้าเกิดมีความผิดที่เกี่ยวกับวินัยก็จะต้องวินัยตำรวจก็จัดการไปวินัยสูงสุดร้ายแรงสุดของตำรวจก็คือต้องออกจากราชการเหมือนกันกับที่บิ๊กโจ๊กต้องออกจากราชการอ่ะ ประมาณอย่างนั้นเลย แต่ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงโดนก่อนเอ้า
เราจะวนไว้แบบนี้ตลอดไม่ได้หรอก
ก็ตอนนั้นเขาเป็นผบ.แล้วเขาก็ล่อบิ๊กโจ๊กก่อนไง เขาเป็นตอนนั้นเขาเป็นผบ.เขาก็ล่อบิ๊กโจ๊กก่อน จะว่าไปก็บิ๊กโจ๊กก็น่าสงสารเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เลยเอาคืนไง แต่ว่าการเอาคืนก็คือเอาคืนตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นตำรวจอยู่นะ แล้วก็ข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กออกมา แฉเป็นซีรีส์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 เนี่ยอันนี้ก็เรื่องจริงทั้งนั้นนะ <laughs> เรื่องจริงทั้งนั้นแหละ